สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิธีการตอนกิ่งของต้นมะนาวค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธิดารัตน์มนูญญา ชั้นม.3/12 เลขที่ 23
ดิฉันชื่อนางสาวชัญญา บริพัตรโชคชัย ชั้นม.3/12 เลขที่ 18
ดิฉันชื่อนางสาวเพ็ญพร ยุวพรม เลขที่ 30 ชั้นม.3/12 ค่ะ
ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกาบมะพร้าวที่แช่น้ำไว้แล้ว ถุงพลาสติก มีด เชือกฟาง และดินปลูกค่ะ
จะแช่ไว้ก่อนแล้วเราค่อยทำ
เริ่มจากคว้านแผลบน ใช้มีดคว้านเปลือก ตำแหน่งชิดใต้ข้อให้รอบกิ่ง โดยกดคมมีดเบาๆ ให้ลึกเพียงสัมผัสเนื้อไม้ จากนั้นคว้านแผลล่างให้ห่างจากแผลบนลงมาประมาณเท่าเส้นรอบวงของกิ่ง หรือ 1.5-2.5 เซนติเมตร จะได้เป็นรอยวงแหวน2วง จากนั้นจึงกรีดเปลือกไม้ในแนวตั้งระหว่างแผลบนและล่าง แล้วลอกเปลือกออกค่ะ หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งมะนาวเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตัดหัว ตัดท้ายกาบมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้จนมันนุ่มค่ะ
YouTube ปะเดี๋ยวมาทำแต่พี่ไอทำอ่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำดินปลูกมาวางทาบกับกาบมะพร้าวค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำกาบมะพร้าวที่เราทำเมื่อกี้มาห่อหุ้มกิ่งมะนาวที่เราเพิ่งตัดแต่งไปเมื่อกี้ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราต้องอาศัยการบีบและกดแน่นๆ ให้กาบมะพร้าวเป็นเหมือนเกราะป้องกันกิ่งมะนาวไร้เปลือกค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำเชือกฟางมามัดทั้งบนและล่างค่ะ ขั้นตอนนี้เราต้องมัดเชือกฟางให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้นะคะ เพื่อไม่ให้อากาศเล็ดลอดเข้าไปหรือแมลงบินเข้าไปทำให้กิ่งเราเสียหายค่ะ ลืมบอกค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้เชือกฟาง2เส้นนะคะ
แล้วก็ต้องเอาเชือกไอ้ตรง
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำถุงพลาสติกมาห่อกาบมะพร้าวที่เราทำเมื่อกี้ค่ะ วิธีการห่อนะคะก็จะเหมือนการห่อโรตีที่อาบังขายโรตีอะค่ะ เพื่อนๆรู้จักกันไหมคะ จริงๆมันก็คือการม้วนธรรมดานั่นแหละค่ะ
เป็นกล้องอาร์ตก็สวยดี
บิวมาจับ
ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเหมือนการมัดกาบมะพร้าวค่ะ เราต้องใช้เชือกฟาง2เส้นนะคะ มัดให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้ เพื่อไม่ให้อากาศหรือแมลงเข้าไปในนั้นค่ะ
พี่จ๋ามันน่าจะเส้นแรกอะเนี่ยมะนาวจิ้ม
ไป
เสร็จแล้ว
โอเคค่ะ หลังจากนี้เราจะตัดไปภาพอินเสิร์ตเลยนะคะ ไปเลย
พวกเราขอจบการนำเสนอวิธีการตอนกิ่งแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคือไปนี่หนึ่ง ประมาณนี้ เอาไปแน่นอีก
โอ้ยข้างหลังมัดไง
ไม่เห็นกล้องแล้วเนี่ย
โอ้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  โอ้โอ้ก่อน
สร้างความ <laughs> ลำบากให้ตัวคุณทำไมมึงพากันเลือกต้นมะนาววะ